ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของ XRP ด้วยกัน ข่าวค่อนข้างหนักหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่มีตัวของ Luna Classic ในวันนี้ ไม่มีข่าวอะไรเลยนะครับ อัปเดตราคาก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็รับคอนเทนต์อื่นๆไปเต็มๆแล้วกันนะ ถ้าเกิดใครอยากจะฟังก็สามารถฟังได้ ใครที่ไม่สะดวกนะครับ ก็สามารถผ่านไปได้เลยนะ ก็ขออย่างเดียว คอมเมนต์ อย่า toxic นะครับ อย่าแสดงความ toxic ออกมานะ อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ให้รายละเอียดให้ความเห็นกันได้นะครับ อย่างสุภาพนะ โอเค เรามาพูดถึง XRP Ledger ตอนนี้นะครับ เขาให้ อ่า เขาเรียกเครื่องมือใหม่ อันนี้ข้อมูลจำเพาะ XLS หรือ DID นะครับ ตัวนี้จะช่วยพวก เค วาย ซี ในการจดจำข้อมูลนะครับ ตัวนี้เขาจะเอาไปใช้กับพวก DApp นั่นแหละ บทสุดท้ายนะ คือพอมาเป็นโปรเจกต์ของเขาคือใช้บน DApp หรือใช้บนโทรศัพท์มือถือเพื่อยืนยันตัวตนนะครับ และใบอนุญาตสามารถตรวจสอบได้บน XRP Ledger ข้อกำหนด XLS แปดสิบ ดี นะครับ และ XLS แปดสิบเอ็ด ดี นะ แนะนำโดยโดเมนแล้วได้รับอนุญาตสำหรับการเข้าถึงการควบคุมและการแลกเปลี่ยนแบบกระจายอำนาจ เน้นเรื่องของ เด็กซ์ นะครับตรงนี้ ฉะนั้น XRP Ledger หรือ XRPL นะครับของ RIPPLE เนี่ยกำลังก้าวเข้าไปอีกขั้นในเรื่องของความปลอดภัยและกฎระเบียบที่ดีขึ้นโดยนำ DID เข้ามาใช้นะครับ และนำข้อกำหนดใหม่ สาม ข้อเสนอมานะครับ ทั้งหมดที่มุ่งเป้าไปที่การเพิ่มขึ้นของการนำมาใช้ในหมู่ของสถาบันต่างๆนะครับ พวกธนาคารเพื่อการลงทุนอะไรเงี้ยเขาคงเอาเทคโนโลยีตัวนี้ไปใช้นะครับ เพื่อจะเพิ่มความปลอดภัยในการทำธุรกรรมไง โดยการพิสูจน์ เค วาย ซี นะ ก็ข่าวเนี่ยขอเอาเท่านี้ละกันนะครับ จริงๆอ่ะมันมีรายละเอียดมากกว่านี้ แต่เราแค่อัปเดตนะครับว่าทางของ XRP ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วบ้างอ่ะนะครับ ตัดมาในเรื่องของโดนัลด์ทรัมป์เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระทรวงการคลังนะครับ เป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังที่สนับสนุนคริปโตแบบเต็มรูปแบบเลยนะครับ ก็คล้ายๆกับบ้านเรานะที่สีแดงนะครับ ก็เต็มที่เลยเต็มปอดเลยนะ ทั้งคริปโตฮับภาษีนะครับ เพราะว่าผมฟังตั้งแต่ต้นปีแล้วนะนะครับ คือจะต้องทำการละเว้นภาษีนะครับ ทำฮับนะ ทำไอเขาเรียกว่าศูนย์กลางบล็อกเชนอะไรอย่างเงี้ย ทำหลายอย่างนะ เท่าที่ทำได้แหละนะ แล้วก็ อ่าโดนัลด์ทรัมป์ก็ทำอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ กระทรวงการคลังเนี่ย คนนี้ สองคนนี้ที่เป็นตัวเลือกเนี่ย จะต้องสนับสนุนคริปโต คนหนึ่งชื่อสกอตต์แบเซนนะครับ แล้วก็จอห์น พอลสันนะครับ ก็ก้าวเข้ามาเป็นผู้สมัครคนสำคัญ นะครับ กระทรวงการคลังของคริปโตนั่นเอง สกอตต์เบลซินนะครับ ก็เป็นหนึ่งในผู้สมัคร นะรัฐมนตรีกระทรวงการคลัง สหรัฐในรัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ คนใหม่ มีจุดยืนที่เป็นมิตรต่อสกุลเงินดิจิตอลอย่างบิตคอยน์ นะครับ อ่าเอลเนอร์เทเรสนะ นักข่าวของ Fox Business อันนี้เป็นการโพสต์ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน เบอร์ซินผู้ก่อตั้ง Key Square Group นะครับ และอดีต หัวหน้าฝ่ายลงทุนของ Soros Fund Manager นะครับ โทษนะ Management นะครับ นั้นเป็นผู้สนับสนุนสกุลเงินดิจิตอลอย่างมากนะครับ ก็มาจาก Soros Fund เลยอ่ะโหนะ แปลว่าไส้ในนี่ สายยิวแท้เลยนะครับเนี่ย สายยิวที่ที่ชอบคริปโตนะเนี่ยครับ สกอตต์แบซินเนี่ย ก็เป็นผู้ท้าชิงในตำแหน่งนี้นะครับ ในการบริหารของทรัมป์ นะสกอตต์แบซินก็เป็นนักลงทุนกองทุน hedge fund มหาเศรษฐี ที่ทรัมป์เลือกเป็น รัฐมนตรีกระทรวงการคลังนะครับ แล้วก็เป็นผู้สนับสนุนคริปโตโดยเฉพาะบิตคอยน์ นะครับเทเรสเนี่ยเขียน และก็มีการอ้างถึงกล่าวว่าบราซิลเนี่ยเกี่ยวกับอุตสาหกรรมนี้ประมาณสัก สองสาม ข้อนะครับ เขาบอกว่าคริปโตเนี่ย เป็น freedom เลย เป็นอิสระภาพทางเศรษฐกิจนะครับ เราก็มันยังคง never die แน่นอน มันคงอยู่ต่อไปนะครับเราก็กล่าวในเทเรสบาซินก็ได้ออกแถลงการนะครับ ว่าการสนับสนุนคริปโตเนี่ยหลายครั้งเมื่อไม่นานมานี้ โดยแสดงจุดยืนเชิงบวกด้วย นะครับของเขาเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซี ซึ่งสอดคล้องกับคำมั่นสัญญาอันทะเยอทะยานของทรัมป์นะครับ ที่จะทำให้สหรัฐอเมริกาเป็นเมืองหลวงของคริปโตโลก นะอันนี้ก็แทนแถลงการของบราซิลนะครับ เขาบอกว่าผมรู้สึกตื่นเต้นที่ประธานาธิบดียอมรับคริปโต และผมคิดว่ามันเข้ากันได้โดยพรรครีพับลิกันคริปโตก็เป็นเรื่องของอิสรภาพและเศรษฐกิจ นะครับ คริปโตก็คงอยู่ต่อไปนั่นเองนะครับ อ่าบิตคอยก็มาราคาถึง แปดหมื่นเก้าพัน อะไรอย่างนี้นะ อันนี้ก็ ก็เป็นการสัมภาษณ์หลายคน อีกคนหนึ่งคือจอห์นพอลสันนะครับ อันนี้มาจาก Fox Business Network Studio วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ในนิวยอร์กซิตี้นะครับ ที่ Forbes นะ อันนี้นะครับเบนเซนเนี่ยเขาก็กล่าวว่าพอสันเนี่ย และพอสันนะ เบนเซนและพอสันซึ่งเป็นทั้งคู่เนี่ยสนับสนุนทางการเงิน ให้กับแคมเปญหาเสียงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของทรัมป์นะครับต่างก็อยู่ในสายตาของทรัมป์มาช้านานแล้วก็รับบทบาทในรัฐบาลของเขาด้วย ระหว่างการกล่าวสุนทรพจน์นะครับหาเสียงในเดือนมกราคมทรัมป์ได้แนะนำพอสันและการดำรงตำแหน่ง รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง ได้นะครับตามรายงานของรอยเตอร์ นะครับทรัมป์ก็ ต้องการให้พอสันเนี่ยเป็นผู้นำกระทรวงการคลังและถ้าไม่ใช่เขา เบสเชนก็เช่นกันนะครับก็มีตัวเลือกหลายตัวแหละนะ เอาเป็นมิตรกับคริปโตเลยอะนะครับ เนาะแล้วก็พอสันเนี่ย มี reference ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วย แย้งว่าสกุลเงินดิจิตอลอย่าง Bitcoin ไม่มีมูลค่าในตัวเองนะครับมารัก Bitcoin เอาทีหลังนะ และวิพากษ์วิจารณ์ความผันผวนของสกุลเงินดิจิตอลนะ ก็มันช่วยไม่ได้แล้วเนี่ยนะครับเราก็กล่าวหาว่าคริปโตหลอกลวงอะไรอย่างเงี้ยนะ นะครับก็ไม่รู้ว่าเอาคนนี้มาอยู่ในทีมด้วยจะดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากที่จะให้ตรงนี้ นะครับคริปโตคืออนาคตและแคมเปญหาเสียงในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับเขาก็ กลับคำเลยอะนะครับเพราะว่ารู้แล้วว่าคริปโตสำคัญพวกแบ็กลง BlackRock เขาเข้ามาแล้วนะฉะนั้น ไม่มีอะไรห้ามได้ ต่อมานะครับ Zeta Chain ก็ร่วมมือกับ Google Cloud เพื่อเสริมความแข็งแกร่ง Universal Blockchain นะครับเพราะ Zeta Chain เนี่ยเป็นเหรียญฝั่งของจีนเนาะ นะครับก็คือ Zeta Coin นะครับสนับสนุน Universal Blockchain ของตนนะร่วมมือกับ Google Cloud น่าจะให้บริการเกี่ยวกับ ใน ในฝั่งของ Google นะครับก็เป็นพันธมิตรกันเพราะ Zeta Chain เนี่ย เขามีจุดเด่นเรื่องของการ cross chain นะครับการร่วมเชนเนี่ยเขาทำได้เก่งที่สุดในตระกูลของ DeFi นะครับ ดังนั้นความร่วมมือก็ประกาศในโพสต์ของ Zeta Chain ก็มีเป้าหมายเพื่อขับเคลื่อนเรื่องของเว็บสามนะครับในวงกว้างมากขึ้นและอำนวยความสะดวกในการพัฒนาแอปพลิเคชันแล้วก็บล็อกเชน หลายๆตัวด้วยกันนะครับ Google Cloud ก็จะกลายเป็นผู้ตรวจสอบความถูกต้อง Zeta Chain ก็จะช่วย รักษาความปลอดภัยและปรับขนาดของระบบนิเวศของบล็อกเชนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทั้งสองคนก็ร่วมมือกันก็เตรียมตัวนะครับว่า Zeta Chain เนี่ย น่าจะอำนวยความสะดวกให้กับตัวของ Google Cloud เนี่ยค่อนข้างเยอะ นะครับเพราะว่าตัวของ Google Cloud เนี่ยก็เป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับส่วน Zeta Chain เนี่ยก็จะเป็นบล็อกเชนก็ จะทำคล้ายๆกับทางฝั่งของจีนเลยที่ร่วมมือกับ Alibaba Cloud กับ Tencent Cloud นะครับเพื่อจะทำให้บล็อกเชนเนี่ยใช้ได้ทั่วประเทศจีน นะครับเพราะมันเพราะมันทำไอ ไอตัวเทคโนโลยีพวก DePIN เนี่ยทำไม่ทันนะครับเลยต้องใช้ร่วมกันไปก่อน นะครับ เขาก็บอกเหมือนกันนะ อย่าง ซี อี โอ ของ HashKey Group เนี่ยนะครับ นะเขาก็ คนนี้ชื่อเสี่ยวเฟิงนะครับเขาบอกจุดยืนของทรัมป์เนี่ย ทำให้ทางฮ่องกงเนี่ยต้องรีบตื่นตัวแล้ว รีบพัฒนานะครับ เพราะทรัมป์เนี่ย เขาจะเร่งให้คริปโตออกมาเป็น hub เนาะเพราะว่าตอนสมัยของไบเดนไบเดนไม่เอาคริปโตเลย คือเอาแต่เม็ดเงินอะนะครับ เอามาเล่น เอามาล่อน เอามา เป็นเหมือนคล้ายๆกับการเก็งกำไรไงนะครับ แต่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยคือตั้งใจจะพัฒนาตัวของบล็อกเชนเต็มที่คือต้องการสู้กับจีนให้ได้ นะครับ เขาก็จะพัฒนาคริปโตเต็มที่เลย ฉะนั้น ทาง ไอ้ reference อย่าง South China Morning Post นะเขาก็พยายามที่จะทำให้เห็นว่า เฮ้ย ตอนนี้อเมริกาเนี่ยไม่ยอมแล้วนะ เปลี่ยนผู้นำคนใหม่เข้มแข็งกว่าคนเดิมนะ เอาแต่สงครามนะครับ อันนี้คือตั้งใจจะเป็นมหาอำนาจโลก ก็คือพยายามที่จะขยายเทคโนโลยีบล็อกเชนให้ได้ นะครับ ทำเอาจริงนะ ทางจีน ไม่น้อยหน้านะครับ จะช้าแบบเดิมก็ไม่ได้แล้ว นะ เพราะตอนนี้อเมริกาก็ ก็จี้ตูดแล้วนะครับ จากไม่เอาเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ดีนะของ ของ ฝั่งคนที่ชอบคริปโตนะครับ ว่าเอออีกหน่อยเนี่ย อเมริกาเนี่ย ซัดกับจีนได้แบบ เมาหมัดเลยนะครับ แบบ แบบล้ำหน้าไปก้าวหนึ่งเราก็อาจจะสร้างความไม่สูสีแล้วนะครับ เพราะว่า ประธานาธิบดีคนใหม่เนี่ยเขาเอา โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาเอาคริปโตแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย นะ ก็เนี่ยแหละเป็นจุดที่ จีนอ่ะเขาน่าจะกลับมาเล่นคริปโตเหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะเกิดสงครามอะไรเกิดขึ้นนะ นะครับ ในโลกของคริปโตเคอเรนซีในต่อจากนี้อีก สามสี่ ปีข้างหน้า โอเคครับ ข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เราก็มีกลุ่ม นั่นก็คือ Amazing Rich New Moon Coin นะครับ แล้วก็กลุ่ม อ่าตัวของ XRP นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนและการการลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับวันนี้เราก็หวังว่า XRP จะ go to the moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin the Moon สำหรับวันนี้ขอตัว ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ